ไหนไอ้ขาว ว่าเห็นไอ้ขาวแล้ว ไม่ใช่ไอ้ขาวเนี่ย เป็นไอ้หรั่ง ไล่มาอีกเยอะแยะเลยเนี่ย ฮะ ไล่ขาวเลย นึกว่าเป็นไอ้ขาวนะ โดนเขากัดไปไหนแล้ว ขาวโดนเขากัดไปไหนแล้ว ไหนขาวอะ ฮะ เห็นไอ้ขาวไหม มาจากไหนขาวเนี่ย ฮะ ฮะ ไอ้ขาวเนี่ยไปไหน มีแต่ข้าวมาใหม่เยอะแยะเลย ข้าวนั้นโดนเขากัดไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะ ไม่เจอจริงๆ นะเนี่ย ไหนลูก ฮะ มาเอาข้าวมา มา เอาข้าวมา มา มาเร็ว อ่ะ รถมา รถมา อ่ะ อ่ะ ไปเลย โอ้โห หิวจัด หิวจัด โอ้โห วิ่งไม่คิดชีวิตชีวาเลย แล้วไอ้ขาวไปไหนแล้ว มานี่ด่างมา ไม่รู้มาจากไหนกันมากมายเลย ดู วิ่งไปกินนู่น อื้อหือ หิวจัด ไม่เจอไอ้ขาวจริงๆ เนี่ย ไปไหนตายซะละมั้ง หมามาเยอะจัด ไม่กล้าออก มา หรั่งมา หรั่งมา นั่นก็กลัวเขาอีก หรั่งมาลูก หรั่ง หรั่งมา เอา วิ่งมาอีกแล้ว ไม่อิ่ม มาอีกแล้ว หมดแล้วเหรอ หมดแล้ว หิวข้าว มาจากไหนเนี่ย มาแทนไอ้ขาวอะเนี่ย หือ แทนไอ้ขาวเลย หรั่งมา หรั่งก็ไม่กล้ามา เร็วๆ หรั่งมาจะไปแล้ว หรั่งมาเร็ว นี่หิวข้าว เร็วลูกเลย มาจากไหน โอ้โห พอได้ข้าวไปแนบเลย ไม่คุยเลย ไม่คุยกันเลย ได้ข้าวไม่คุยกันเลย หรั่งมาเอาข้าวเร็ว เดินมาเร็วๆ ระวังรถ รถมาแล้ว อ่ะ ให้ข้าวอีกถุงหนึ่ง อ่ะ อ่ะ โอ้โห ไปแล้ว สองถุงละ มา หรั่งมา หรั่งมา ไอ้ขาว <laughs> เอา เห็นไอ้ขาววิ่งคาบวิ่งจี้เลย อ่ะ หรั่งเอา หรั่งเอานี่ เร็วๆ เดี๋ยวไอ้ขาวมา เร็วเลย เร็ว ข้าวมา ใช่หรือเปล่า หรั่งไปแล้ว อ้าว ทำไมหมดไวจัง สองถุงแล้วนะเนี่ย พอแล้วลูก พอแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้กินใหม่ ไว้คนอื่นบ้างนะ นะลูกนะ ไว้คนอื่นบ้างนะ อิ่มแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวข้างหน้าไม่พอ สองถุงเต็มที่แล้ว